ช่วงนี้มีผลงานอะไรอัปเดตบ้าง
ผลงานตอนนี้ครับก็มีที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้ว รุ่นพี่ Secret Love Season 2 ครับ Poppy Honey ก็น่าจะได้ฉายประมาณช่วงมีนาเมษาครับผมช่วงเวลาก็จะเป็น4 ทุ่มเป็นต้นไป
จะสนุกหรือว่าแซ่บแค่ไหนเอ่ย
แซ่บขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเรื่องซีซั่น2เนี่ยมันต้องเข้มข้นขึ้น แล้วก็ไอฉากที่พวกคุณคิดว่าจะมีอะไรแบบนั้นเนี่ย มันมีมากขึ้นแน่นอนครับผม
กลัวไหมว่าคนจะติดภาพลักษณ์เราเป็นแบบว่า ชายชาย
จริงเหรอ คือเล่นละครมาประมาณ 5-6 เรื่องนะครับ กับผู้หญิงนะครับผม เต็มที่เลยคือจับมือ แต่พอมาแบบเล่นละครกับผู้ชายปุ๊บ จูบจูบ
ตัวเราฟินไหม
ตัวเราเหรอครับ ก็ดีครับงานเราก็ต้องลองอะไรใหม่ ๆ ครับ
กลัวไหมว่าเดี๋ยวแบบเราจะหลุดไปอีก
ในชีวิตจริงอะเหรอ กลัวจะหลุดไหม ไม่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 
Oh no!
พ่อแม่มีหวั่นใจไหมพอเห็นเราเล่นแบบ
อ๋อพยายามพอพ่อแม่เปิดก็พยายามหลีกเลี่ยงครับผมก็เฮ้ยว่าเรื่องนี้สนุกกว่า
แต่ยังไงก็แมนๆเนาะ100%
แมนแมนครับผม